ขอแสดงความเสียใจกับบางท่านนะครับที่ซื้อไม่ทันสองแถมหนึ่ง แต่อย่าเพิ่งเสียใจครับ วันนี้ มีโปรอีกโปรหนึ่งครับ หนึ่ง กับหนึ่ง ในราคา จิบจิบ แต่ที่เราจะได้คือคุณภาพ วันนี้ จะมาลับ มีดโต้ให้ดู ไม่เข้านะครับ กรีดเหมือนเดิมครับ มีดบางก็ทำไปแล้ว ต่อไปก็ ยิโตะ ตัวนี้เล็กพริกขี้หนูนะครับ เดี๋ยวลองตัดกระดาษดูครับเป็นยังไง ผ่านไหมครับ มีดโต้ หนากว่ามีดบาง